ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมเนื้อหานะครับของ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ XRP ก็สามารถเข้าไปฝากได้ กระดาน MEXC นะครับ ติด 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap นะครับ ค่าธรรมเนียม ค่าแก๊สถูกมากนะครับ ถึงฟรีเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เป็นกระดานที่เหรียญต้นน้ำเนี่ยจะเข้าก่อนนะ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปแบ่งปันความเสี่ยงตรงนั้นได้นะครับ ลองเข้าไปเล่นดูนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ รวมถึงหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะวันนี้เราพูดถึงเรื่องของ XRP ด้วยกันนะครับ ข่าวแรกก็จะเป็นกระเป๋า XRP กว่า 2,700 แห่ง ถือครอง XRP กว่า 47,000 ล้าน ก่อนการตัดสินใจสำคัญนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ XRP ETF นะครับ ซึ่งคุณอีริกบูชเนตเนี่ยเขาบอกว่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้านะครับ เขาบอกเราก็มีข่าวบางข่าวบอกว่าเดือนกรกฎานะครับ แล้วก็ข่าวที่เปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยนะครับ ที่มีการพูดกันนะครับ ใน Official ในวงกว้างเนี่ย คือปลายปีนี้นะ แต่คุณอีริกบูชเนตนะครับ เขาก็ออกมาบอกว่า ETF เนี่ยจะผ่านนะครับอาทิตย์หน้านะครับ 15-17 เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับ รวมถึงกฎหมายเรื่องของ Genius Act ด้วยนะ ก็เลยกลายเป็นความไม่แน่นอนทางด้านข้อมูลนะครับ เพราะคุณอีริกบูชเนตเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์ระดับ tier 1นะครับ วิเคราะห์ Bitcoin กับ ETH เนี่ยต้องค่อนข้างตรงนะครับ กับ ETH นะแต่ว่าทางการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ มันก็เป็นการวิเคราะห์ไงนะครับ รวมถึงข่าวนี้เขาก็บอกว่าอาทิตย์หน้านะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับ แต่ดูจากสถานการณ์เนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรกาวเรื่องของ Bitcoin เนาะนะครับ ไม่มีอะไรกาวมากนอกจากเรื่องของหนึ่งคือ Genius Act นะครับ ที่จะผ่านนะครับ ก็เลยทำให้ Bitcoin พุ่งทะลุ all time high ไป 116,000 ดอลลาร์นะครับ เราก็เตรียมเข้า 120,000นะครับ คิดว่าน่าจะเข้า 120,000 ขั้นต่ำนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะเกือบเข้าแบบไปติดกันอยู่ที่ 119,000 นะครับ แล้วก็ถ้าไปสูงสุดก็คือ 150,000 นะครับ อย่างที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาวิเคราะห์กันนะครับคือ 150,000 นะครับ ที่จะเป็น แนวต้านสำคัญ นะครับ น่าจะอยู่แถวนั้น ถ้ามันไปได้เยอะๆนะ ดังนั้น ผมว่า Bitcoin มีโอกาสนะครับ แต่เราก็ต้องมองดูในหลายๆด้านนะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ย มันก็มีหลายด้านนะครับ ให้ เราต้องจัดนะวิเคราะห์ข้อมูลว่าอันไหน tier 1 tier 2 tier 3นะ แต่คุณอีริกบูชแนตเนี่ย tier 1นะ แต่จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องมาดูกันนะว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า XRP พุ่งแตะขึ้นสูงสุดในรอบ 7 สัปดาห์ ที่ 2.43 ดอลลาร์ ท่ามกลางกระแสเงินทุนจากวาฬที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ สูงสุดในรอบ 7 สัปดาห์เลยนะครับ ก็ทะลุประมาณนี้วันที่ 23 พฤษภาคมนะ ก็มีการรายงานว่า XRP ซื้อขายที่ 2.43 ดอลลาร์นะครับ ก็ขึ้นมา 4.60% ในช่วง 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นถึง 6.85% ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะ มูลค่าการตลาดถึง 143,840 ล้านนะครับ XRP น่าจะขึ้นราวๆสัก 4-6 ดอลลาร์ ถ้า ราคาสามารถไปต่อได้ นะ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ 4-6 ดอลลาร์นะ ผมก็มองไว้ตรงนั้นเหมือนกัน นะเขารอเรื่องของ ETF นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก statement การตัดสินใจ ETF จะเกิดขึ้นเนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า ETF จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ตามที่ Eric Buchanan วิเคราะห์เอาไว้ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูด้วยกัน ก็มาเรื่องของราคา XRP นะครับ ตอนนี้ Golden Cross นะ แต่ การตัดขึ้นของ XRP เนี่ย ก็จะเป็นกราฟ Day นะครับ อย่างที่เราก็คือ ตัวของเส้นแรงซื้อเนี่ยกำลังตัดผ่านเส้น EMA นะครับ หรือเส้น MA ที่เป็นแกนหลัก อันนี้ผมดูจากกระดาน Binance นะครับ ซึ่ง กราฟเนี่ยทรงเดียวกับ Doge นะครับ ที่ผมดูมานะ Doge นะครับ แล้วก็ตัวของ โซ นะครับ จะมีรอบการขึ้นใหญ่อยู่ นะครับ ซึ่ง Doge เนี่ยก็ กำลังตัดนะโซด้วย นะ เขาบอกว่า XRP จับตาที่ 3 ดอลใช่ไหมทดสอบ นะครับ ความชัดเจนของ Golden Cross ตอนนี้ยังไม่ถึง 2.4 2.5 อยู่เลยนะครับ เมื่อคืนผมใส่ไปประมาณ 2.47 นะใส่ลองไปนะครับก็คิดว่า เดี๋ยวดูที่ 3 ดอลก่อน นะว่ามันจะไปถึง 3 ดอลหรือเปล่า คงถึงอะครับ แต่ว่าจะเกิน 3.3 หรือเปล่าก็ต้องดูกันอีกที ความชัดเจนของ Golden Cross นะครับ ถือเป็นสัญญาณการทะลุกรอบของสินทรัพย์ เนื่องจากสัญญาณมีความเปลี่ยนแปลง ราคาของ XRP อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.79 ที่ 2.43 นะครับ ซึ่งสูงกว่าระดับ 2.40 นะก็จริงๆตอนนี้ขึ้นไป 2.5 แล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปอีกนะ ดังนั้นจุดทะยานเนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะค่อยๆไต่ไปแต่ทะลุแนวต้านที่ 2.5 ตอนนี้ผ่านแล้วโดยประมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้น 87.82% เป็น 5.66 พันล้านดอลลาร์นะครับแล้วกิจกรรมการซื้อขายเข้มข้นสูงขึ้น เราก็ดัชนี Relative Strength Index นะครับ อยู่ที่ 65.46 นะครับซึ่งแสดงว่าสินทรัพย์นี้อยู่สภาวะขาขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้อยู่สภาวะซื้อมากเกินไปนะครับที่ทำให้ราคาระเบิด เนาะ ก็ต้องผ่าน 2.5 2.6 ให้ได้นะครับถ้าผ่าน 2.6 ได้เนี่ยถัดไปคือ3ดอลลาร์เลยนะครับผมก็เห็นอย่างนั้นเพราะว่า กราฟวันนะครับกราฟ day เนี่ย มันกำลังตัดขึ้นนะครับสู่เส้นที่น่าสนใจนะครับเส้น EMA หลัก เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ XRP ต่อมา เป็นเรื่องของ ESCO หรือ XRP ที่ถูกล็อกไว้นะครับประมาณ 47,320 ล้าน XRP นะครับ เนื่องจากน่าจะเป็นเรื่องของ ESCO นะแล้วก็ XRP อยู่ในอันดับ 4 ของตลาดนะครับกระเป๋าเงินขนาดใหญ่จำนวน 47.32 ล้านก็คือ 47,320 ล้าน XRP นะครับอย่างน้อย 1 ล้าน XRP ต่อกระเป๋านะครับข้อมูลนี้มาจาก statement บทวิเคราะห์นะครับบนเครือข่ายก็ระบุว่า XRP เนี่ย แตะ ระดับสูงสุดรอบ 7 นะครับสัปดาห์ 7 วีคแล้วก็จะทะลุที่ 2.39 ดอลลาร์ นะก็จะเป็นการสะสมไปเรื่อยๆตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม นะ ก็ประมาณนี้นะครับข้อมูลนี้มาจากSettlement นะครับวันที่ 9 กรกฎาคมปี 2025 นะปัจจุบันมีกระเป๋าเงินเนี่ยอยู่ที่ 2,742 ใบนะครับที่ถือ XRP อย่างน้อย 1 ล้านนะซึ่งน้อยกว่าสถิติสูงสุดตลอดกาลที่ 2,743 เนาะแค่ 1 กระเป๋าเองนะครับ ก็ไม่เป็นปัญหาการถือครองเหล่านี้รวมเป็น 47,320 ล้าน XRP แสดงถึงความเชื่อมั่นของคริปโตระดับหนึ่งเลยนะครับเราก็ความเชื่อมั่นแล้วการพัฒนาการของ XRPL นะครับระบบของ XRP นะครับมาอีกข่าวหนึ่งเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ราคานะครับเขาบอกว่าอาจจะทะลุพุ่ง 4.35 นะครับเพราะครั้งที่แล้วคือไปอยู่ที่ 3.3 เนาะ ก็เป็นไปได้นะครับว่าน่าจะหยุดที่ราคานี้แหละนะครับแล้วก็ ลงเทส แนวรับต่อนะครับซึ่งแนวรับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ2ดอล นะครับเกือบ2ดอลเนาะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่า XRPL เนี่ยเติบโตขึ้นก็ทะลุแนวต้านเมื่อวันพุธนะครับส่งผลให้ราคาปรับตัวขึ้นไปอีกนักวิเคราะห์ที่ติดตามสินทรัพย์เหล่านี้ก็เชื่อว่าการเคลื่อนไหวจะผลักดันราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมีนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยเขาก็วิเคราะห์นะครับว่าการขยับขึ้นของ XRP ครั้งนี้แล้วก็ตลาดเนี่ย อาจจะทำให้ เป็นฤดูกาลของ XRP ผู้ใช้ XRP รายนี้ก็กล่าวว่า สกุลเงินดิจิตอลน่ะจะยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและเป้าคือ 4.35 ดอลลาร์นะครับในสิ้นเดือนกรกฎาคม นะก็มองว่าอย่างนั้นเหมือนกันแล้วก็ข้อมูลนี้มาจาก COBB นะครับครบ9 กรกฎาคมปี 2025 ใน X นะฉะนั้นฤดูกาลของ XRP ก็เริ่มต้นขึ้นนะครับก็น่าจะหยุดอย่างน้อยคือ4ดอล นะครับเราก็ถึง6ดอลผมก็มองไปอย่าง เพราะว่า Bitcoin ก็ยังไม่ ได้ขยับ ราคาเท่าไหร่นะแต่ก็ ถือว่าดีมากๆแล้ว บางคนก็ถือว่าเยอะแล้วด้วยนะ <laughs> ก็เปิดฟิวเจอร์กันเลย มันมีข้อมูลอันหนึ่งนะครับที่บอกเหมือนกันว่า ตัวของ Bitcoin นะหรือคริปโตนะครับ มันจะเป็นพื้นฐานในการระเบิดครั้งใหญ่ นะครับมันจะมาแน่นอนอันนี้คือกาวสุดๆแหละ จริงๆมันก็ไม่ได้กาวนะเราก็ดูตามนั้นนะครับดูตามสถิติตามไซเคิล นะครับเราดูตั้งแต่ปี 2024 แล้วก็ใช้การวิเคราะห์ในปี 2025 กับ 24 ตอนปลายปีนะครับของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย รอบมันอ่ะ การขึ้นการลงเนี่ยคล้ายของไบเดน บ้าง นะครับในปี 2023 ในปี 2024 ด้วย นะครับคล้ายในปีของไบเดนบ้าง นะครับจังหวะขึ้น ช่วงที่เขาเอา Bitcoin ขึ้นเอา Bitcoin ลงคล้ายกันเลยนะครับ คือเหมือนกันเปียบเลยนะแต่ ของทรัมป์อาจจะดีหน่อยคือ พอเวลาขึ้นนะมันจะมี wave แรกนะครับเราก็ขึ้น wave 2ที่จะทะลุ all time high นะครับหรือทะลุ แนวต้านอีกอันหนึ่ง นะครับก่อนที่จะมีการลง ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ต้องอย่าชะล่าใจเหมือนกัน นะเพราะว่าใน26 2027เนี่ย เราไม่รู้ว่า สินทรัพย์เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ นะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ กฎหมาย Beautiful Bill นั่นแหละนะครับการของงบประมาณของสหรัฐเนี่ย เราก็มันจะไปเพ่งเล็งเรื่องของสงคราม นะครับที่จะเกิดขึ้น อย่างกรณีที่ทะเลาะกับอีลอน มัสก์เนี่ยแหละ นะครับ ผมก็เห็นเหมือนกันว่าไอ้จุดเนี้ย น่าจะหนัก นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าสงครามเนี่ยจะมารูปแบบไหน นะสงครามตัวแทนหรือสงครามโลกนะ ก็ต้องดูด้วยกันนะว่า มันจะออกมายังไงนะครับ แต่เชื่อว่างบประมาณนี้ทำให้สหรัฐเนี่ยติดหนี้ติดเพดานแน่นอนนะครับ แล้ว สงครามก็จะเป็นสงครามที่หนักมากๆนะที่เรา จะต้อง รับสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน นะครับ อีกข่าวหนึ่งคือ Flare Blockchain นะผสมผสานกับ TrustSwap นะในการจัดการเรื่องของ IDO นะครับฉะนั้น TrustSwap นะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มชั้นนำและทีม Finance นะครับเป็นแพลตฟอร์มการจัดการโทเค็น นะครับก็หมายความว่าเหมือนกับการจัดการคลังการจัดการสินทรัพย์เนี่ย เขา ทำงานเป็น partner ด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้ ข้อมูลเนี่ยมาจาก Crypto Potato นะครับ ก็ระบุว่าความร่วมมือเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่สำหรับนักพัฒนาบน Flare ซึ่งเขาจะสามารถระดมทุนนะครับจัดการขนส่งโทเค็น เข้าสู่ชุมชนใหม่แล้วก็ผ่านเครือข่ายการระดมทุนของ TrustSwap ที่มอบให้ นะครับ ฉะนั้นโครงการแรกก็จะเปิดกลุ่มพันธมิตรนี่คือ SparkDex นะครับนี่ก็น่าจะเป็นDEX ที่เป็น partner กับ XRP นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มกระจายแลกเปลี่ยนอนุญาตคือ DEX นั่นแหละนะครับแล้วก็แพลตฟอร์ม DeFi บน Flare โดย SparkDex เนี่ยจะเกิดขึ้นผ่าน Spark IDO นะครับหรือ Internal DEX Offering นะครับที่คาดการไว้นั่นเอง ถ้าตอบไม่ง่ายก็คือเป็น DEX นั่นแหละนะครับ XRP พยายามที่จะ ทำ DEX ของตัวเองนะครับแต่ผ่าน partner กับ Flare นะครับซึ่งยังไม่ใช่สายตรง สายตรงเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีว่า มันจะเป็น DEX ตัวไหนนะครับที่เกิดขึ้นบน XRP นะครับเป็นข่าวของ Alchemy Pay นะครับเนื่องจากว่าเหรียญกลุ่มนี้เป็นเหรียญในโปรเจกต์ของ AVA ด้วย นะครับของ BlackRock ดังนั้น Alchemy Pay เนี่ยร่วมมือกับ Yara Yeti นะครับตัวนี้นะน่าจะเป็นพวกเงินหยวน นะครับเป็นผลตอบแทนสำหรับผู้บริโภคนะครับเขาก็จะจับมือกันแล้วก็ เพื่อจะออกบัตร นะครับคล้ายๆกับ Visa กับ Mastercard นะแต่เป็นฝั่งของเอเชียบ้านเรา นะครับเราก็ อันนี้เขาชื่อว่า Yara Yeti Card นะครับตัวนี้ เราก็ ความร่วมมือเป็น Bitcoin หรือ BTC นะครับเป็นพวกโปรโตคอลสภาพคล่อง นะครับก็คือ Yara เนี่ยจะทำเรื่องของคล้ายๆกับ Master กับ Visa นะครับแต่อาจจะเป็นตลาดกลุ่มเฉพาะนะครับในเอเชียก็น่าจะเป็นจีน นะ ก็เตรียมตัวนะครับทำเป็นบัตร นะครับคล้ายๆกับบัตร เดบิตบัตรเครดิต นะครับเพื่อจะขับเคลื่อนของ Alchemy Pay นะ ก็ข้อมูลนี้มาจาก Alchemy Pay นะครับGateway นะ Fiat on Crypto นะครับคือต้องการที่จะทำให้ คริปโตเนี่ยสามารถชำระเป็น แลกเปลี่ยนเงิน fiat ผ่านระบบของ Alchemy Pay ได้ อันนี้โพสต์วันที่ 9 กรกฎาคมปี 2025 นะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามใน เพจใน X ของ Alchemy Pay นะครับ ใครเป็นแฟนคลับของ Pi Network นะครับ ตัวนี้ เหลือไพ่ตายอย่างเดียวคือกระดาน Binance แล้วเนาะ ถ้าเกิดเข้าไปกระดาน Coinbase ก็คงยากนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องรอโปรเจกต์ นะครับ แต่เราก็รู้แหละว่าพายกำลังเติบโต ทีมงานกำลังสร้างเครื่องมือใหม่ ปรับปรุงการย้ายข้อมูล และประกาศความคืบหน้าของระบบนิเวศ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังปัญหานะ เกี่ยวกับโทเค็นมากกว่านะครับ คือการจัดการ อุปทานไม่ค่อยดี นะครับ แล้วก็ความโปร่งใสด้วย นะ เนื่องจากความล่าช้ากระบวนการของ KYC และปัญหาทางเทคนิค ให้ผู้ถือพายส่วนใหญ่ถูกปิดกั้น นะครับ ที่จะ เข้ามาเก็งกำไร บน Exchange นะครับ หรือ SEX เนาะ ฉะนั้นขณะนี้โทเค็นพายกว่า 370 ล้านโทเค็นนะครับ ก็เข้าไปอยู่ใน SEX เรียบร้อยคือ กระดานแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ผู้ใช้ส่วนใหญ่ยังคงไม่สามารถเข้า ถึงเหรียญของตนเองได้นะครับ ใครที่เข้าไปสมัครแล้วขุดพายเนี่ย น่าจะยังขัดข้องอยู่ นะครับ แต่ว่าส่วนที่อยู่บนกระดานเนี่ย มันไม่ขัดข้องไงเขากลัวอย่างเดียวคือ ทีมงานเนี่ยจะเอาเหรียญขายนะครับ เทขาย แต่ก็เป็นไปได้แหละนะครับ เพราะว่าเขาต้องเอาทุนไปใช้ นะครับ เขาก็เลยให้ผู้ถือถือก่อน นะ เหมือนกับเป็นการระดมทุนแหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการพัฒนาตัวของโปรเจกต์ต่อไป นะครับ ใครตามเหรียญ BGB บ้างนะครับ ตอนนี้ Bitget เนี่ย กำลังเข้าสู่ระบบของเว็บ 3 นะครับ เราวางแผนที่จะขยายโทเค็น BGB ในระบบนิเวศของตนเองต่อไป เขาก็ได้วางแผนในไตรมาสที่ 2 นะครับ ก็จะมีการเผาโทเค็น นะครับ ประมาณ 138 มูลค่า 138 ล้านเหรียญ นะครับ ล้านเหรียญในงาน burn เนาะ มูลค่าของโทเค็น BGB ซึ่งถ้าเกิดนับเป็นหน่วยเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 30 ล้าน นะครับ แล้วก็ 1,053 หน่วย 53.1 หน่วยในไตรมาสที่ 2 ปี 2025 ฉะนั้น โทเค็นเนี่ยก็จะถูกไปส่งที่ Dead Wallet นะครับ และข่าวต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Peter Schiff นะครับ ไปด่าคนว่าโง่ นะครับ เนื่องจากตอนนี้มันมี บริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาถือ คริปโตเคอเรนซีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ที่เป็นตัวหลักเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเป็นบริษัทขนาดกลาง ขนาดใหญ่ขนาดกลางรองจาก BlackRock กับ ARK Investment แหละ นะครับ ก็ได้ด่าเขาอะนะ บอกว่าคนโง่มองหาผลประโยชน์คนโง่ของคนอื่น ที่ไม่มีรูปแบบธุรกิจที่แท้จริง นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่า แกก็โง่เหมือนกัน นะ แต่ผมก็เข้าใจที่แกพูดแหละว่าตอนนี้คือเสี่ยง เนาะ เสี่ยงเข้ามานะครับ คือรีบเข้ามาเร็วเกินไป แต่อีกหน่อยคริปโตมันก็จะมี ธุรกิจรองรับแหละ พวก DeFi อะไรพวกนี้จะแพร่หลายในสหรัฐอเมริกามากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ทรัมป์เขาก็เตรียมตัวแล้ว นะครับ เพราะเขาเป็นคน ออกกฎหมาย นะครับ ทีมงานเขาอะไรอย่างนี้ ดังนั้นก็ต้องรองรับพวกธุรกิจเกี่ยวกับคริปโตแน่นอน นะปีเตอร์ชิฟ ก็พูดดีนะ แต่ว่า พูดไม่ครอบคลุมแล้วก็ดูเหมือนไม่มีความเข้าใจจริงๆนะเป็นพวกสาย short อะทำไงได้ บริษัทมหาชนกว่า100แห่งนะครับ ถือ Bitcoin ในบัญชีคิดมูลค่ารวมประมาณ 852,467 เหรียญ อันนี้เป็นกลยุทธ์ของ BlackRock และ Michael Saylor นะครับ เพียงสะสม Bitcoin อยู่เกือบ 1.3 ล้านเหรียญ หรือคิดเป็น 6% ของอุปทานทั้งหมดนะ ก็ อันนี้เป็นข้อมูลมาจาก Peter Schiff นะครับวันที่ 10 กรกฎาคมปี 2025 ใน X นะครับ ช่วงนี้ Bitcoin ก็พุ่งแตะจุดสูงสุดใหม่เนาะ 116,000 นะครับ จะเข้า 120,000 ละ นะครับ ก็คิดว่าราคาก็ในสัปดาห์หน้าน่าจะเข้าเนาะ หรืออาจจะเฉียดก็ได้นะครับ แต่เป้าสูงสุดนะ คือ 150,000 นะครับ ถ้าไปได้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันว่ามันจะไปถึงหรือเปล่านะครับ และจุดหนึ่งที่ Bitcoin ราคาขึ้นเนี่ยทรัมป์พยายามที่จะผลักดันเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ นะครับ เพราะว่าคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่า ข่าวมันจะออกมาเวไหนทรัมป์จะด่าพาเวล พาเวลจะด่าทรัมป์สุดท้าย 1 ปี 1 ครั้ง จะต้องมีการลดดอกเบี้ย 1 ครั้ง นะครับ ซึ่งจะต้องมีการลดดอกเบี้ยแน่นอน ทุกคนเตรียม ตั้งพอร์ตไว้แล้วว่าจะต้องมีการลด นะครับ มันก็เลยทำให้ตัวของ Bitcoin เนี่ยระเบิดขึ้นไป นะเพราะว่าเขาเตรียมที่จะย้าย จากเงินจาก Bitcoin เนี่ยเข้าไปในเหรียญ Altcoin ด้วย เนาะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของหุ้น นะครับคือมีการปรับ ไอสภาพของกระเป๋าของตัวเองหรือ คงคลังของตัวเองนะครับเพื่อจะตอบรับในการลดอัตราดอกเบี้ยคือถ้าเกิด อัตราดอกเบี้ยลดเนี่ย ทองกับ Bitcoin ก็จะไม่ได้ซูซ่าเนาะ แต่ Bitcoin มันพุ่งไปอยู่แหละนะครับอาจจะพุ่งไปมากก่อนที่จะมีการลดก็ได้เพราะเขาเตรียมไว้นะครับแล้วก็ทองก็จะพุ่ง เนาะเพื่อจะเตรียมเรื่องของหุ้น บางตัวนะครับแล้วก็ ตัวของ altcoin นะครับเราก็ปลายปีนี้ก็จะ อาจจะเข้า altcoin season กัน ก็นั่งลุ้นนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง โอเคครับข้อมูลโดยทั่วไป สำหรับวันนี้มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีกลุ่มนั่นก็คือ XRP เราก็ Amazing Rich New Moon Coin นะครับแล้วสำหรับวันนี้เราหวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ